กระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียว กระเทียมที่เราสับแล้วใส่เครื่องบดสับก็ได้นะคะ น้ำมันเนี่ยไม่ให้ร้อนจัดนะคะ แค่พอจริงๆใส่พร้อมไปเลยก็ได้นะคะ แค่พอเริ่มร้อนนิดๆนิดเดียวนะ เดี๋ยวใส่ลงไปดูมันไม่ทันได้ร้อนนะคะ มันนิ่งๆเห็นไหม มันไม่ร้อนจัดนะคะ แค่พอมีความอุ่นบ้างเล็กน้อย ไฟกลางๆไม่ต้องแรงเกินนะคะ ไฟประมาณนี้ นะคะ ไฟกลาง แล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไป ถ้าคุณใส่น้ำมันร้อนจัดลงไปนะคะ กระเทียมของคุณจะไหม้หมดเลย เห็นไหมคะว่า ใส่ลงไปมันนิ่งนะคะ แล้วเราค่อยๆคนไปเรื่อย น้ำมันไม่ต้องกลัวนะคะ จะเปลืองน้ำมันนะ เราทำเยอะๆแล้วก็ทำอย่างเงี้ย กระเทียมเราจะออกมาสวย ถ้าใส่น้ำมันน้อย กระเทียมคุณออกมาไม่สวยนะคะ ควรจะคนสม่ำเสมอตลอดเลย เพราะว่าอะไรคะ ด้านหน้า ด้านข้างเนี่ย ความร้อนมันจะเยอะกว่าตรงกลาง เพราะฉะนั้นเราคนเพื่อให้ความร้อนกระจายได้ทั่ว แล้วกระเทียมที่อยู่ข้างๆเนี่ย จะได้โดนความร้อนสม่ำเสมอ สีจะได้สวยเท่าๆกันนะคะ เราก็ใช้วิธีการคนอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ทิ้งไว้10นาทีมาดูอีกหมดนี่ไหม้ละ ข้างกลางยังดิบอยู่ แล้วมันก็สีไม่สวยนะคะ เวลาสุกก็เทออกมาทีเดียวเลย คนไปเรื่อยๆนะคะ จนมันเหลือง เหลือง เหลืองแค่ไหน เหลืองน้อยกว่าที่เราพอใจนิดนึง สมมติเราต้องการเข้มกว่านี้อีกหน่อยนึง เราพอแล้ว หยุดออกมาเลยแล้วเทลงไปพรวดเดียว ความร้อนที่มันอยู่ในน้ำมันเนี่ย มันจะทำให้กระเทียมเราเหลืองขึ้นมาอีก ความร้อนที่เกาะอยู่ในกระเทียมที่มันอมความร้อนอยู่นะคะ มันจะทำให้กระเทียมเราเหลืองขึ้นอีกพอดี ถ้าเอาเข้มในเตาเนี่ย สีพอใจในเตาแล้วกระเทียมเราจะออกขมนิดๆนะคะ อย่าลืมนะคะที่ก้นกระทะนะ เห็นป้าออกก้นกระทะต้องขูดด้วยนะ กระเทียมที่มันนิ่มๆมันไปตกอยู่ที่ก้นกระทะนะคะ คุณต้องขูดที่ก้นกระทะด้วย ก้นกระทะเห็นไหม กระเทียมชิ้นเล็กๆอ่ะมันจะไปหล่นที่ก้นกระทะนี่ นั้นต้องขูดถึงก้นด้วย นะคะ กระเทียมของเรานะคะ เกือบได้แล้วนะ ขอเกลือป่นนิดหน่อยนะคะ
ใส่ตอนเหลือง
เนี่ยค่ะ เริ่มเหลืองพอแล้วเราปิดไฟนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย แล้วเราก็เทน้ำมันออกมาเลยทั้งหมดเลย ถ้าออกมาทีละหน่อยช้อนไม่ได้กินแล้วค่ะ ไหม้แน่ๆนะคะ นะคะ สีความร้อนที่อยู่ในกระทะเนี่ย น้ำมันเนี่ย มันจะทำให้กระเทียมเราเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้กระเทียมที่เหลืองสวยนะคะ ไม่ไหม้แน่นอน ต้องเทออกเลยนะจำไว้นะคะคุณพี่เวลาเจียวหอม
นึกว่ามันตักทีละน้อย
เราตักทีละน้อยมาทานแล้วเรียบร้อย